สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่องที่จะทำกุ้งดองซีอิ๊วแบบเกาหลี สูตรเกาหลีนะคะ อันนี้ก็คือทำกินเอง อร่อยทำขายได้ทำขายดีค่ะ อันนี้ก็คือสูตรก็คือจะมาบอกสูตรแบบง่ายๆละเอียดเลยนะคะ ไปลองทำกันดู อันนี้ก็คือเครื่องก็จะมีประมาณนี้ พริกแห้งเอาเมล็ดออกสามเม็ด แอปเปิลครึ่งลูก แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นครึ่งต้น พริกชี้ฟ้าเขียวสองเม็ด แล้วก็สาหร่ายคอมบุ แล้วก็ขิงสักประมาณสามแว่นสี่แว่นนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ครึ่งหัว กระเทียมประมาณกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนผสมกันนะคะ ประมาณยี่สิบกลีบ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชู มีน้ำผึ้ง แล้วก็โชยุ แล้วก็น้ำตาล เนี่ยค่ะ เครื่องก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำดองกัน เราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีว่าใส่อะไรลงไปปริมาณเท่าไหร่นะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ จะมาต้มน้ำที่จะไปดองกัน ไม่ใช่น้ำยำ โอ้พูดผิด ก็คือน้ำที่จะไปดอง ก็คือจะมีน้ำ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ซอสถั่วเหลือง สองร้อยมิลลิลิตร อันนี้คือน้ำเปล่ากับซอสถั่วเหลืองใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ห้าสิบ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะ แปดสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทรายแล้วก็เราก็จะใส่เหล้าจะเป็น จะเป็น อ่า เหล้าจีนก็ได้นะคะ แล้วก็สาเกก็ได้ แล้วก็เซจูก็ได้ ก็คือใส่ลงไป สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็จะใส่สาหร่าย ต้นหอมที่เราหั่นเอาไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูไป ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หลังจากน้ำ หลังจากเอาลงไปใส่หม้อเสร็จเราก็จะเปิดไฟ พอไฟร้อนแบบนี้เราก็จะจับเวลานะคะ เราจะตั้งเวลาไว้ห้านาที เดี๋ยวห้านาทีมาดูกันค่ะ ต่อจากนี้เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะใส่ลงไปดองบนกุ้งด้วยนะคะ ก็คือจะมีกระเทียมสองหัว แล้วก็มะนาวหนึ่งลูก แล้วก็พริกสีแดงกับสีเขียวอย่างละเม็ดค่ะ นี่นะคะ หลังจากครบแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ เบาเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาสาหร่ายที่เราใส่ลงไปอะค่ะ เอาออกมา เพราะว่า เอาสาหร่ายออกอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ เอาสาหร่ายออกไปเลย เอาไปทิ้ง แล้วเราก็จะตั้งไฟอ่อนไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เปิดไฟอ่อนแบบนี้ ตุ๋นไปครึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำอยู่ครึ่งชั่วโมง เราก็จะมาเตรียมกุ้งกันนะคะ กุ้งก็คือครึ่งกิโล ครึ่งกิโล เราก็จะมาตัดหัว ตัดหัว ตัด ตัดหาง แล้วก็ควักไส้ออกนะคะ แค่นี้ไม่จำเป็นต้องไม่เอาเปลือกออกนะคะ เอาขาออกเนี่ย แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้างกัน โอเคค่ะ หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปเราก็จะมาปิดไฟนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็รอให้มันเย็น ถ้ามันเย็นแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำเย็นนะคะ เราก็จะเอาภาชนะที่เราจะใส่กุ้ง แล้วเราก็ลวก ลวกด้วยน้ำร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอากุ้งของเราที่ล้างด้วยเกลือ เอามาวางเรียงกันนะคะ ถ้าเรียงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราเรียงกุ้งเสร็จแล้ว เราก็รอให้น้ำเย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวน้ำเย็นเสร็จเราก็จะมาเทใส่ค่ะ เราก็ใส่มะนาวพริกกระเทียมลงไปเลยนะคะ เรียงแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่น้ำเราเย็นลงแล้ว เราก็จะมากรองใส่ในนี้ไปเลยนะคะ เราก็จะเอาที่กรองมา ก็เทใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราเทใส่แล้วก็เราก็ปิดฝาเสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะ เอาเข้าตู้เย็นไว้สองวัน แล้วสองวันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะ หลังจากผ่านไปสองวันเราก็จะมาเอาออกจากตู้เย็นแล้วก็ เราจะมาเปิดดูกัน นี่ค่ะ สองวันผ่านไปก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะเทเอาแต่น้ำนะคะ ลงไปในหม้อเพื่อจะเอาไปต้มอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้มันเดือด แล้วก็พักให้มันเย็น แล้วก็เอามาเทใส่กลับที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเทน้ำออกไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเทเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่ค่ะทุกคนเราก็เทน้ำออกแล้วนะคะ เราก็เอามาต้ม เอาน้ำมาต้มให้เดือด ถ้ามันเดือดแล้วเราก็จะพักให้เย็น แล้วก็ค่อยเทใส่กลับไปที่เดิมนะคะ ถ้าเราเทใส่กลับไปที่เดิมแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นอีกสองวัน เพราะว่าน้ำมันจะได้ซึมเข้ากุ้ง ให้มันแบบว่ารสชาติมันแบบเข้มข้นอะนะคะ นี่เดือดแล้วเราก็จะพักไว้ก่อน อยากกินของอร่อยก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าอร่อยชัวร์ค่ะ เดี๋ยวเรา มารอให้มันเย็นแล้วก็จะมาเทใส่อีกทีนึง แล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราพักน้ำเย็นแล้ว เราก็จะเทใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะไปเก็บในตู้เย็นอีกสองวัน อีกสองวันมาเจอกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากผ่านไปสามวันนะคะ ที่จริงสองวันก็มากินได้แล้ว แต่นี่คือไม่ว่างกินค่ะ ก็เลยจะเป็นวันที่สามนะคะ อันนี้คือสามวันแล้ว นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาแกะ แกะเอาเปลือกออก แล้วก็เอากุ้งมาใส่จานจัดจานนะคะ เดี๋ยวมาจัดจานเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูมาลองชิมให้ดูกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเค เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะคะ วิธีการกินแบบเกาหลีแท้ๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการกินกันนะคะ แบบแบบดั้งเดิม แบบเกาหลีแท้ เราก็จะเอาข้าวขึ้นมาไปแตะที่สาหร่าย อย่างนี้ แล้วก็ เอาขึ้นมา แล้วก็จะเอากุ้งใส่ ไปหนึ่งตัว แต่ที่จริงตัดครึ่งก็ได้นะคะ นี่เราก็จะใส่ไปอย่างนี้ กระเทียม
โอ้โห
กระเทียม เราจะกินแบบดั้งเดิม เราก็จะไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้
โอ้โหนี่อยากจะ
ที่จริงไม่อยากจะใส่ อย่าเพิ่งใส่พริกนะ
เอาใส่ใส่พริกใส่พริกก็ได้ใส่พริก
มันจะเผ็ดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอยากจะลองอ่ะ
อ่า ชิ้นเล็กๆแล้วกันนะ
อือหือกลิ่นตอนนี้กลิ่นดีมากเลยนะ
อ่า แล้วก็ห่อ
ห่อแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูกรอบๆเลยสาหร่ายเอาเลยนะ
อืม
อืม
เอาละ
อือหือ
เข้มข้นไหม
อืม
รสชาติเป็นไง อันนี้ก็จะใส่แบบนี้นะคะ อันนี้
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะ
อืม อ่ะ จะลองนะ อันนี้คือจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงนะ
อืม
ไม่ได้เอาช้อนมาก็อ่ะ
อืม
ว่ากินแบบไทยๆ อันนี้กินแบบไทยๆ
มันหอมอะไรอ่ะไม่รู้หอมมากเลยอืมอืม
อืม
คือรสชาติมันจะออกหวานหอมหอมกระเทียมหอมหอมอะไรก็ไม่รู้หอมจังเลย
หอมน้ำผึ้ง
อืม
เหล้า
อืมอืมทำกินได้ทำขายโอเคนะ
อือหือ
เยี่ยม
อร่อย ถือว่ารสชาติถือว่าอร่อยมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมจริง
เพราะว่าลองทำกินดูถือว่า อือหือ มันเข้าเนื้อมากอะเนาะ มันเข้าเนื้อกุ้งมาก
เออ
แล้วเวลากินเข้าไปอะ มันจะหอม มันมีรสหอม แต่ไม่รู้มันหอมอะไร มันโดยรวมแล้วมันหอมมาก
โกเลียโกเลียดองตอนนี้กำลังดังมาก
โอเค
ทำขายตอนเนี้ยกำลังดีเลยโอเคถ้าอย่างนั้น
ลองทำกินแล้วก็ลองทำขายดูนะ
ได้
ไปลองกันได้ โอเค
โอเคตัดคลิปแค่นี้เยี่ยมมากสุดๆนี่บอก